เป็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยที่ลองทำขนมตาล
อันดับแรกเราก็สิมาปอกเปลือกก่อนเด้อค่ะ มาจักกระปอกจั่งใดดอก
แม้แต่กระทั่งเริ่มปอกเปลือกตาลยังจะไม่เป็นเลย
เขาก็ ฉีกตรงนี้ออกเลยใช่ไหม
ก็ใช้มือแกะก็บาดมือไปอีก
นี่คือ
ก็ทุลักทุเล ฝึก
ศูนย์เลยนะคะนี่
ลองฝีมือ
ทำไม่เป็น
เพราะเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่
สักอย่าง
ไม่เคยทำอะ แล้วก็เลยอยากลอง ก็รอดูว่าจะได้กินไหม
ล้างเราก็จะล้างมาเรียบร้อยแล้ว
ปอกตาลไปก็นึกถึงตั้งแต่ตอนเด็กๆ เล่าเรื่องไป สนุกอยู่คนเดียวเลยค่ะ หาของเล่นไปวันๆ
โอ้หอม
พี่น้องเอ้ย
หอมมากเลยค่ะตาลนี้มีสองสองเม็ดเมื่อนี้คือสิได้ต้องได้ได้เอาน้ำตาลนี้กรองห้อยไว้ให้มันข้ามคืนที่ที่เลือกทำตอนเย็นเพราะว่าเผื่อเผื่อให้เขาได้ได้ได้ตกตะกอนได้เอาน้ำน้ำที่มันเฟื่อนๆออกเราจะทำให้มันออกมาอร่อยที่สุดเลยนะคะเราทำไม่เป็นนะ <laughs> แล้วก็เอเห็นไอ้เม็ดตาลนึกนึกเห็นตอนเด็กน้อยเลยพี่น้องตอนที่เป็นเด็กน้อยไปเก็บเอาตาลที่มันโลนอยู่หน้าวัดอันก็เลยเอามายองสิเอามายองเอาน้ำมันออกสิแหละแล้วมันก็จะเป็นขนมันจะเป็นขนเหมือนตุ๊กตาน่ะก็ได้ตุ๊กตาตัวนั้นแหละแล้วก็มาตัดให้เป็นหน้าม้าให้ให้เป็นแบบทรงผมอ่ะแล้วก็ใส่เสื้อผ้าให้น้องการ์ตูนสมัยโบราณเด้พี่น้องแต่มันบ่มีโอกาสได้เห็นบักตาลหน่วยดีปานนี้ดอกคือมันก็สิเป็นบักตาลที่มันเน่าแล้วเนาะไอ้เน่าเก่าแล้วอะแล้วมันก็ยังมีขนอยู่เราก็ไปเก็บมาเออเขาต้องทำยังไงอะหอมก็ต้องเอาเปลือกออกด้วยไหมอะแต่คิดว่ามันต้องเอาออกนะพนักงานกำลังใกล้จะทำงานเสร็จเดี๋ยวเขาคงจะออกมา <laughs> ออกมางมช่วยกันนะขออนุญาตเก็บเปลือกมันให้เสร็จตอนนี้เราก็กำลังจะคั้นเอาเนื้อของตาลออกนะคะก็จะทิ้งอีกเราก็จะผสมน้ำด้วยนะมันจะออก เดี๋ยวรอบแรก คั้นไปก่อน แล้วเราค่อยมาดูว่าน้ำ เป็นยังไง ก็จะเป็นแบบนี้ มันเยอะเลย
ตอนนี้เราก็ได้เนื้อตาลที่ คั้นเอาเส้นออกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะทิ้งไว้น้องไว้แบบนี้เลยนะคะ ให้มันข้ามคืน อันนี้น่าจะใส่น้ำเยอะจากที่ตัวเองทำเองนะ ก็ น้ำที่ออกมาได้ อะไรนี้ ก็ใส่น้ำเข้าไปประมาณขวดหนึ่งนี่แหละ มันก็กว่ามันจะออกอีกเนาะ แล้วก็เนื้อตาลอีก มันก็คงจะเหลือนิดหน่อย คอยดูพรุ่งนี้ ตอนนี้จากใหญ่ๆเหลือซ้ำนี่แล้วเด้อ พี่น้องเอ้ย ได้น้ำออกมาหนึ่งหม้อ
หลังจากที่เราทิ้งน้องไว้ข้ามคืนเสร็จแล้วก็ ไม่ได้ถ่ายรูปตอนที่เป็นเนื้อตาลแล้วพลาดมากเลยค่ะ
กว่าเราจะได้ก็ต้องออกแรงหน่อยนะคะ อันนี้ถึงขั้นใส่กะทิ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลต่อไป เริ่มเนียนแล้วนะ เริ่มเนียนแล้ว เริ่ม จะได้ที่แล้ว แต่เราจะค่อยๆใส่น้ำตาล
คนละ
ค่อยๆใส่กะทิ คนให้ไปทางเดียวกันเด้อ
แถวประสาท
เราก็จะพักแป้งทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ค่อยมาหยอดแป้ง พอดีหลานอยากหยอดมากเลย น้องก็จัดการหยอดรอ เรียบร้อยก็เลยไม่ได้ถ่าย
ฟูได้ที่ครับพี่น้อง
บรรยากาศในการหยอดเลย
เดี๋ยวเราจะรอทิ้งไว้อีกสักหน่อย
นึ่งเสร็จแล้วค่ะตอนนี้สุกหอมหวนมาก